สวัสดีครับ จากการที่ระบบ อี พี มีการอัปเดตในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าห้าแปด นะครับ เป็น อี พี ระยะ สาม นะครับ ทำให้ หน้าตาในการ สร้างโครงการเปลี่ยนไปนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ สร้างโครงการ นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เข้า รหัสของหัวหน้าเจ้าที่พัสดุแล้วก็ หรือ หัวหน้าเจ้าที่พัสดุนะครับ ในระบบ อี ที พี ซึ่ง เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเดิม และวิธีการสร้างก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ อ่ะเรามาเริ่มนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้คลิกเพิ่มโครงการ เสร็จแล้วครับ มาดูตรงหัวข้อ เพิ่มรายชื่อสินค้าหรือบริการนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วหัวข้อด้านบนนะครับ คลิกกำหนด คุณลักษณะนะเองนะครับ ประมาณเงื่อนไขค้นหานะครับ เอาเคอร์เซอร์และคลิกหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ จะพบรายการครับคอมพิวเตอร์รายการที่สองนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วคลิกเพิ่มเข้ารายการนะครับ รายการเราจะถูกเพิ่มมาด้านขวามือนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกบันทึกด้านล่างครับ แล้วคลิกตกลง เสร็จแล้วครับ คลิกไปขั้นตอนที่สองครับ ข้อสำคัญนะครับ ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ให้เราเลือก ตกลงราคาครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วคลิกบันทึกครับ แล้วก็คลิกโอเค อ่าเลื่อนลงมาครับ หัวข้อประเภทการจัดหาครับ เลือกซื้อ พัสดุที่จัดหาครับ เลือก วัสดุครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ปีงบประมาณครับ เลือกปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ วิธีการพิจารณา ติ๊กราคารวมครับ รายการพิจารณานะครับ คลิกระบุรายละเอียดนะครับ เสร็จแล้วครับ รายการพิจารณาตรงนี้ครับ ให้เราลบนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง ปีงบประมาณสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ตรงช่องจำนวนนะครับ ให้เราใส่เลขหนึ่งครับ แล้วคลิกแว่นขยายสีฟ้าครับ พิมพ์คำว่าชุดครับ แล้วคลิกค้นหาครับ คลิกคำว่าชุดด้านล่างที่เราค้นหาสักครู่นี้ ต่อมาครับ ชื่อแหล่งที่มาของราคากลางครับ ให้เราพิมพ์คำว่า ตาม ที่สพฐ.กำหนด วงเงินก็มานะครับก็คือ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ราคากลาง สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันครับ เราคลิกข้างนอกทีหนึ่ง แล้วคลิกบันทึกด้านล่างครับ แล้วก็คลิกโอเค ต่อมาครับ การเบิกจ่ายเงินเลือก ผ่าน จี เอส เอ็ม ไอ เอส นะครับ รายการแรกนี่แหละ แหล่งของเงินครับ เงินงบประมาณ เลือกหน่วยงานกรม เสร็จแล้วคลิกข้อมูลงบประมาณด้านขวามือนะครับ ต่อมาคลิกแว่นขยายสีฟ้าครับ รหัสงบประมาณ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เจ็ดสี่ ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่แปด รหัสแหล่งของเงินครับ ห้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วคลิกค้นหาครับ พบรายการข้างล่างครับ ให้เราคลิกรายการที่ปรากฏด้านล่างครับ เสร็จแล้วครับ ใส่จำนวนเงิน สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วคลิกบันทึกครับ โอเค เริ่มมาล่างสุดเลยครับ คลิก บันทึก แล้วคลิกโอเค เสร็จแล้วครับ การสร้างโครงการของเรา จะพบกับหน้าลูกบอลทั้งแปดลูกนะครับ โดยในการทำลูกบอลทั้งแปดลูกนี้ยังคงเหมือนเดิม